ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนนะวันนี้หลวงพี่จะมาเลา่าเฮ้มาเลา่าเถอามาเล่านะนะประวัตินะเรื่องราวเกี่ยวกับไงเซนโดนตาอันดับแรกเลยเราต้องรู้ความหมายว่าไงาเซนโดนตานี่แปลว่าอะไรไงแปลว่าวันนะไงเซนก็แปลว่าการเส้นสวงบูชานะการอกการเส้นสวงนะแล้วก็ก็โดนตาก็แปลว่าพวกตายายนี่หละนะไงเซนโดนตาก็เรียกรวมๆแล้วก็ วันเส้นสวงบูชาปู่ย่าตายายบรรพระบรุษธธีิทานได้ลวงลับไปแล้วนั่นแหละเป็นญาติพี่น้องของเรานี่แหละนะนะนี่แหละนะประวัติความเป็นมาก็จะจัดขึ้นในทุกๆนะสิบส่าเดือน10นะหรือว่านะทางภาคอื่นเขาก็อาจจะมีวันศาสตร์เดือน10อะไรอย่างงั้นนะเช่นภาคใต้หมังโอ้ภาคใต้ภาคใต้นายโยมนะก็อยู่ทางภาคใต้ทางโอ้ภาคใต้นะว้หลวงพี่พูดไม่ค่อยชัดเจนเลยนะ นั่นแหละก็จะได้จัดพิธีต่างๆนั่นแหละแต่แล้วแต่ภูมิภาคนาอนะนาทางภาคอีสานเขมรนอ๋อเรียกว,ว่าอีสานตอนเนื้อไม่เอ้ยก็มีหมอลำอมเมนหมอลำอีสานใต้กินเมียกันตรึมนะก็อีสานใต้นาะเชื้อสายเขรมรน,นะคนไทยที่มีเชื้อสายเขรมรน,นะนะก็จะมีความเชื่อว่าปุยญาตายายที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วจะกลับมา นะ่าจะกลับมาเฮยนาะสู่เยี่ยมญยาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะนะก็คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าอยู่ที่ไหนตามกรุงเทพตามเมืองหลวงต่างๆนะที่ไปทํางานที่อื่นนะก็จะกลับมารวมตัวกันนะที่บ้านแล้วก็จะจัดสํหรับนะจัดมีเหล้ามีของกินของใช้นะต่างๆเยอะแยะมากมายนะทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แล้วแต่ตามฐานะตามสมควรนะน่นะแหละก็จะจัดไว้ตอนรับนะนะพอพอถึง นาเวลาเขาก็จะให้พว้อญาตผู้ใหญ่เนี่ยแหละก็มาแล้วก็กล่าวบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่านี่หมูนะนี่อะไรนะมาเตรียมการต้อนรับก็เรียกตายอยเฮาตายอยมโหบโมปซานาคนเจ้าบาันใหญ่จัดกระจือบานจัดระบ้อตุกอ้อยโหบตุกอ้อยซีตุกอ้อยนาอ้อยอิ่มนำสำรานบานตุขอเอ้าวอ้อยเปียนาใส่เสื้อผ้าไวใ้ให้ให้ให้นุ่งให้ห่มนั่นแหละนาะ ก็มีทางผ่าทุงผ่าสินผ่าไม้แล้วแต่ทานเอาแล้วแต่ครอบครัวเนาะบางครั้งก็บางคนก็จัดใหญ่บางคนก็จัดน้อยแล้วแต่มีแล้วตแวต่นะตามฐานะตามความสมควร <c oughs> นี่หอยโยมเนอะก็ประวัตินะแล้วพอแต่ประมาณเกือบรุ่งเช้านะนะก็จะนำอไอ้ของที่เส้นไหวนี่แหละนะบางคนก็นําไปวาัานะบางคนก็จะจัดใส่เหมือนกระทงนะพูดง่ายๆก็กระทงนั่นแหละแต่ว่าเขาทาเป็นเรือนะ ทำเป็นจากกาบกล้วยนะจากจากเรือกาบกล้วยนะ <c oughs> แล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ข้าวใส่อาหารใส่อะไรแล้วก็สรอยราสรยเบียสร้อยตึกสรอย,รอ,ย,รอ,ย,รอ,ยอุยอ,อย,ยอยจูนตาย้ยนะเรียกว,ว่าการส่งตายายกลับนะไปยังภูมิลำเนาเดิมของตนนะที่ได้มาจากไหนก็ไปทางนั้นนะอะไรอย่างงี้นะหน่อยก็เอากรวดน้ําอุทิศไปให้นะบอกว่านี่เนอมาส่งแล้วนะให้ตายายได้เดินดําเนินเดิน,ดน,ดนทางกลับบ้านกลับเมืองนะตามที่เคย อันนี้เป็นความเชื่อนะโยมเนอะนะบางคนก็จะนําไปวัดนะเพื่อที่จะหห้ผวกผีเร่ร่อนนะที่ไม่มีสารไม่มีอะไรอย่างนี้ไม่มีญาติพี่น้องนะไปทางไหนก็กลับไปบ้านก็พี่น้องทะเลาะวะแว้งกันไม่ไม่ยอมทํามาหากินอะไรก็วันวันก็กินเต่เหล้าดาเต่กันไปวันวัน,วน,วน,วน นะพอแต่เขาไปแล้วเขาก็เกิดความเอือมระอาอายระอา,อายเกใจเจ็บปวดหัวใจอยูทีนี้ก็ไม่ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะอาจจะเดินไปวัดอะไรบ้างอย่างนี้นะก็ที่พึ่งสุดท้ายนะตายไปแล้วก็ยังจะต้องมีที่พึ่งอีกโยมเนอะน,ะนี่แหละนะ ส่วนบ้านไหนที่จัดไว้ตอนรับท่านก็ให้ให้ศีลให้พรเรานะให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะไม่ว่าจะทำงานการอะไรก็ไม่ติดขัดนะมีเงินมีทองใช้นะส่วนบ้านไหนที่ทะเลาะบากวงกันไม่เคยได้จัดไม่เคยอะไรท่านก็อาจจะทำให้ นะไม่ว่าจะทําอย่างไรมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองโยมอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางทางอาน,นีเนอร์นะก็อยู่ทีวิไอ้กิตตมีพิจารณายานในการรับชมเนอะนะนั่นแหละนะนะแล้วก็เอาไปวัดบ้างเอาไปอะไรนี่แหละความเป็นมายมนะอาตมาก็เล่าได้จาได้เพียงเท่านี้นะก็สมยัยตกโกนอัตมาก็เคยทำเนาะหน่อยนะ นั่นเลยก็สรงตายายกลับกระทือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะวันศาสตร์เดือน10 14ข้ามเดือนโอกิทาวันขึ้น1 4 14ข้ามเดือน10เนาะนู่หอยนะเจริญพรเนอะนะความรู้อาจจะได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็ฝากไว้เป็นความรู้